มีค่ะมีค่ะข้อถัดๆไปนี่ก็ยังวกวนอยู่กับพวกแอปพลิเคชัน IT AI AR VR ซึ่งในกลุ่มผู้เข้าเสวนา
อย่า AV นะคะ
เอ้ย
อาจารย์ออยเห็นมีอาจารย์ออยด้วยอ่ะ
ในกลุ่มผู้เข้าเสวนาในวันนี้ก็มีอาจารย์หลายท่านที่ ชำนิชำนาญในเรื่องของการใช้ AI นะอยากจะ ร่วมแบ่งปัน
แอบส่องเห็นผู้เข้าร่วมอบรม
นะคะ ได้ ค่ะใช่ค่ะ มีพี่กุ้งไปทาบทามแล้ว อาจารย์สะดวกมาแชร์ไหมคะ
น้อง ออย
อ่าคง
ค่ะ ค่ะพี่สวัสดีค่ะ ก็
ขอบคุณค่ะ
เอาพี่คุยกันแบบว่าอันเนี้ยสนุกสนานแล้วอะค่ะก็ <laughs> ไอ้ว่าอย่าง AI ก็เป็นของใหม่จริงค่ะพี่แล้วก็อย่างหนึ่งความเสถียรมันก็ยังไม่คงที่อยู่เอาแค่มาเป็น assistant ก็พอแล้วแต่ว่าจะไปเชื่อเลย100%อะไม่ได้อย่างที่พี่ยุบอกแล้วก็อย่างที่สนวนิดาพูดก็เนี่ยชัดเจนเลยดังนั้นครูเวลาจะใช้
อืม
AI อย่างเวลาออยเอา ไปแนะนำต่ออะไรเงี้ยออยก็จะต้องพูดตรงนี้ว่าเป็นแค่ assistant แล้วเราก็ต้องมา
อืม
เราต้องมา recheck อีกรอบนึงอะค่ะเพราะว่าการที่เราจะ
อืม
ไปใช้ โดยที่ไม่ proof เลยเนี่ยมันจะทำให้บางครั้งถ้าเด็กดูแล้วอะเขาจะจำในสิ่งที่ผิดไปไงคะ ดังนั้นเอามาเป็น assistant พอค่ะ พี่ลุยต่อเลยสนุกกำลังเพลินเลย
อืม
เออ
ขอบคุณค่ะ
อะขอบคุณค่ะ AI ใครที่มีคำถามและอยากจะสอบถามอาจารย์ออยก็ติดต่อได้เลยนะคะคำถามถัดไป จะสร้างบทเรียนอย่างไรให้น่าสนใจสำหรับเด็กอาชีวะอะอะ
โอ้โห ที่จริงนะอาจจะพูดในฐานะครูคนหนึ่งที่เคยสอนวิทยาลัยเกษตรแล้วก็ได้มีโอกาสสอนวิทยาลัยการท่องเที่ยวใช่ไหมคะแต่ว่าไม่มีโอกาสได้สอน
เชิญค่ะ
เด็กเทคนิคนะคะแต่ก็เชื่อว่าเด็กก็คือเด็ก สิ่งหนึ่งอ่ะเด็กเด็กแม้แต่ครูเองอะค่ะเวลาเราออกไปนิเทศน่ะครูก็ยังชอบอะไรที่ มีอะไรที่เป็นแรงจูงใจอะนะคะ
ของรางวัลนะ
น้องน้องลูกหยีอยู่ตรงนี้หรือเปล่าคะ ฮัลโหล น้องลูกหยีลูกหยีจากการอาชีพปากท่อค่ะวันนี้พี่ไป ไปนิเทศมาเราก็ยังมีอะไร ล่อ หลอกล่อครูเหมือนกันนะคะเรายังมีอะไรนะมีตุ๊กตุ่นตุ๊กตา หลอกล่อให้ครูตอบเพราะครูก็เหมือนเด็กค่ะ เวลาเราออกนิเทศครูก็ไม่ค่อยตอบเรา ไม่ค่อยมีปฏิสัมพันธ์กับเราใช่ไหมคะปล่อยให้เราพูดอยู่ฝ่ายเดียว เวลานิเทศครูภาษาอังกฤษกับครูอาชีวะเนี่ย ครูอาชีวะก็มาจากเด็กอาชีวะไง ใช่ไหมเขาก็จะแบบอยู่เงียบๆเสร็จแล้วพอเราเอาตุ๊กตาล่อเท่านั้นแหละคราวนี้พูดเก่งเลยนะคะก็จะมีปฏิสัมพันธ์กับเราแต่ว่ามันก็มีบางคนเขาก็ยังอยู่เงียบๆของเขาหรือว่าง่วงเหงาหาวนอนของเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คล้ายกันค่ะทุกเพศทุกวัยฉะนั้นเนี่ยการสร้างบทเรียนให้ดูสนุกสนานเนี่ยมันขึ้นอยู่กับบุคลิกภาพของครูแล้วก็ความอย่างที่ยูบอกอะว่ามีความใส่ใจไหมพอเรามีความใส่ใจคนเราได้รับความสนใจจากบุคคลอื่นเนี่ยก็จะมีความรู้สึก
ใช่ใช่
ยังไงอะ อยากมีส่วนร่วมอยากได้รับการใส่ใจคนทุกคนต้องการคือแบบนี้แหละค่ะ
อืม
แล้วเชื่อว่าครูภาษาอังกฤษทุกคนทำได้ดีค่ะ นะคะ ต่อเลยคำถามต่อไป